สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ทราบว่านะผู้รับชมช่องผมเนี่ยรู้สึกแบบนี้ไหมนะผู้ที่ฟังคลิปผมอยู่เนี่ยนะไม่รู้ท่านจะรู้สึกแบบนี้ไหม นะว่าบางทีเราเห็นความวุ่นวายความเห็นแก่ตัวความผิดศีลผิดธรรมนะความไม่มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปกรรมของมนุษย์ในยุคสมัยเนี่ยเราจะรู้สึก สังคมไม่น่าอยู่นะเราจะรู้สึกคิดถึงในที่ที่ผู้คนมีศีลธรรมนะผู้คนมีหิริมีโอตตัปปะมีความละอายมีความเกรงกลัวต่อบาปกรรมซึ่งแน่นอนครับสถานที่นั้นเราก็เรียกว่าที่ที่คนดีอยู่หรือสวรรค์นั่นเอง หลายครั้งหลายหนนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ หรือเราจากสวรรค์มาสู่โลกมนุษย์ แต่เราจากสวรรค์ซึ่งเต็มไปด้วยคนดีคนมีศีลมีธรรมนะคนมีหิริมีโอตตัปปะมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปกรรมเนี่ย นะเราจากสถานที่ดีๆนั้นมาเพื่อมาสู่โลกมนุษย์ นะครับมาพบกับความยากลำบาก นะแต่ว่าเอ๊ะเราจะมาทำไมถูกไหมบางคนบอกสงสัยจะเป็นเทวดาตกสวรรค์มั้งนะไม่ได้อยากมานะครับ อยากจะกลับบ้านนะไปอยู่ในสวรรค์ นะอยู่ในที่ที่คนดีอยู่ มีแต่คนดีๆอยู่คนที่มีศีลมีธรรมนะคนที่มีหิริมีโอตตัปปะมีความละอายมีความเกรงกลัวต่อบาปกรรมนะคนที่อยู่ด้วยการ ให้แบ่งปันทานนะอยู่ด้วยความดีงามศีลอยู่ด้วยความสงบนะสมาธิและอยู่ด้วยการใช้เหตุใช้ผลคือปัญญานะครับมันหลายคนก็จะรู้สึกแบบนี้นะครับซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่รู้สึกแบบนั้นนะ ว่ามนุษย์นี่ไม่น่าอยู่เลยนะเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวจัดความผิดศีลผิดธรรมความไร้หิริไร้โอตตัปปะไร้ความละอายเกรงกลัวต่อบาปกรรมนะด้วยความโลภโกรธหลงนะอยากได้อยากมีอยากเป็นในวัตถุสิ่งของซึ่งเป็นของหยาบนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกแบบนี้นะว่าจากสวรรค์มาสู่โลกมนุษย์นะครับนะแล้วมาพบเจอกับความยากความลำบากเนี่ย แน่นอนนะครับความยากความลำบากเนี่ยจะนำท่านไปในทางใดล่ะ นะวันนี้ก็จะมาคุยกันนะให้เห็น ถ้าท่านรู้สึกแบบนี้นะครับที่ผมเล่ามาว่าเอ๊ะเราจากสวรรค์นะที่ที่มีคนดีคนที่มีศีลมีธรรมมีหิริมีโอตตัปปะเนี่ยจากสวรรค์สู่โลกมนุษย์มาเจอความยากความลำบากเนี่ยนะไม่น่ามาเลยใช่ไหมแต่ต้องบอกว่า ถ้าท่านมาแล้วนะ ท่านบอกว่าไม่น่ามานะโอ้อยากจะอยู่สวรรค์จังเลยนะมีแต่คนดีๆคนที่มีศีลมีธรรมคนที่มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปกรรมนะแต่เมื่อท่านจากสวรรค์สู่โลกมนุษย์แล้วนะมาพบเจอความยากความลำบากเนี่ยนะมันจะนำท่านไปในทางใดมันมีไปสองทาง ธรรมประการแรกคือเมื่อท่านลงมาเกิดในมนุษย์นะครับเมื่อท่านพบเจอความยากความลำบากแล้วท่านอดทนสู้เพียรพยายามสู้นะครับใช้สติปัญญานะครับในการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆฝ่าฟันวิบากกรรมต่างๆนะถึงจะเจองานยากงานลำบากอุปสรรคขัดขวางเจ้ากรรมนายเวรมารผจญทั้งหลายแต่ท่านสู้นะสู้ด้วยความเพียรพยายามสู้ให้อยู่ในความดีในศีลในธรรม บารมีท่านจะเข้มแข็งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวันที่ท่านหมดอายุในโลกมนุษย์นะแน่นอนครับหลายคนบอกโอ้ไม่เอาละนะโลกมนุษย์นี่ยากลำบากจริงๆเต็มไปด้วยผู้คนที่ผิดศีลผิดธรรมไม่มีหิริโอตตัปปะ ท่านก็อยากจะกลับบ้านละนั่นคือกลับคืนสู่สวรรค์นะสู่ดินแดนที่เป็นคนดี แต่ นะถ้าท่านไม่ทำความดีนะไม่ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไม่ใช้ความเพียรพยายามนะครับในการแก้ไขอุปสรรคปัญหานะท่านอาจจะจับพลัดจับผลูไม่ได้กลับสู่นะบ้านเกิดนะดินแดนสวงสวรรค์ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดท่านนะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานะพิชิตมารพิชิตวิบากกรรมต่างๆสั่งสมบุญกุศลที่จิตใจเราเนี่ย ถ้าท่านกลับคืนสู่สวรรค์เนี่ยนะท่านจะไปด้วยบุญ และไปด้วยบารมีนะเรียกว่าท่านกลับมา สู่สวรรค์นะจากท่านที่ลงมานะท่านไม่ได้พลาดของดีพูดง่ายๆ ท่านลงจากสวรรค์มาเกิดในโลกมนุษย์นะท่านเอาบุญกับบารมีกลับคืนสู่สวรรค์ไปด้วยนะในทางตรงกันข้าม ถ้าท่านลงมาเจอความยากความลำบากนะเจออุปสรรคปัญหาแล้วท่านท้อ แล้วท่านทำสิ่งที่ผิดศีลห้าท่านทำสิ่งที่ไร้หิริโอตตัปปะนะความที่ท่านลงมาแล้วพบเจอความยากลำบากแล้วท่านไปทำสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับทางไปของท่านอาจจะไปอบายก็ได้ไปนรก ไปเปรตนะครับไป เป็นอสุรกายนะครับหรือกำเนิดเดรัจฉานก็เป็นไปได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย จากสวรรค์สู่โลกมนุษย์นะหลายคนเนี่ยนะตอนที่อยู่บนสวรรค์นะอยากลงมาโลกมนุษย์สร้างคุณงามความดีสั่งสมบุญบารมีแต่ลงมาแล้วเจอวิบากกรรมเจออุปสรรคปัญหาเจอมารผจญ นะครับ เจอความยากลำบากทนไม่ไหวทนไม่ไหวเลยไปทำความชั่ว ไปทำสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมนะความมีหิริโอตตัปปะไม่สามารถคุ้มครองท่านได้ท่านไปทำบาปกรรมเข้าท่านอาจจะไม่ได้กลับคืนสู่บ้านเก่าคือสวรรค์นะครับอาจจะไปกำเนิดอบายนรก เปรตอสุรกายเดรัจฉานก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นให้กำลังใจสำหรับคนดีนะที่มีความรู้สึกแบบนี้ ว่าลงมาเจอความยากความลำบากขอให้ท่านสู้ฝ่าฟันนะสั่งสมบุญและบารมีต่อไปแล้ววันหนึ่งท่านจะได้กลับบ้านนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ